สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มีความรู้สึกว่าอยากกินชาบูมากๆ แล้วก็ต้องเป็นชาบูหม่าล่าเท่านั้นนะคะ พูดแล้วก็มาเริ่มกินชาบูกันเลย อุปกรณ์อะไรใดๆต่างๆ พร้อมแล้ว ผักน้ำจิ้ม หมูเส้นพร้อมแล้วนะคะ ปกติเวลาเราทานชาบูเราจะเอากระดูกหมูใส่ลงไปในซุปด้วยทุกครั้งนะคะ เพื่อเพิ่มความเข้มข้นของน้ำซุปไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ พอน้ำซุปพร้อมกับกระดูกหมูของเราเดือดได้ที่แล้วจากนั้นเราก็มาใส่ผักตามที่เราชอบนะคะ ของเราจะเป็นแครอทผักกาดขาวเห็ดนะคะ ตามปกติเลย จากนั้นก็ใส่ผักกวางตุ้งลงไป เพิ่มผักสีเขียวนิดนึงนะคะในการทานอาหาร รอสุกสักครู่นะคะ จากนั้นเราก็จะใส่หมูลงไปนะคะ ตามความชอบนะคะ เนื้อสัตว์นะคะ ที่เราชอบทาน โอ้ ขณะที่เรารอเนื้อหมูเราสุกนะคะ เราก็มาทำน้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มหลักๆแล้วจะเป็นสุกี้นะคะ ยี่ห้อใดก็ได้ที่เราชอบนะคะ ของเราจะใส่ซอสงานิดหนึ่งนะคะ เพื่อให้มีความหอมของซอสงานะคะ เพิ่มความอร่อยค่ะ จากนั้นเราก็มาพลิกหมูเรานิดนึงนะคะ เพื่อที่จะให้หมูมีความสุกพร้อมรับประทาน พลิกไปพลิกมาพลิกมาพลิกไปพลิกไปแล้วก็พลิกมานะคะ รอหมูสุกใจจะขาดอยู่แล้วด้วยความหิว จากนั้นเมื่อเราสุกได้ที่แล้วเรา ปรุงให้มันเข้ากันนิดนึงนะคะ จากนั้นก็หยิบหมูแล้วก็จุ่มลงไป ในที่สุดก็ได้ทานแล้วค่ะ ขออนุญาตไปทานก่อนนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน